อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยจริงจังไปจริงจังเนาะสัมภาษณ์นี่กะ ก็จะหัวตู้คำบัดนี้ <laughs> ท่านหมอเพิ่นว่านั่นไหนนี่น้องนุ่น
เพิ่นก็มีแบบ บ่แนะนำให้ผ่า คันเริ่มคันผ่าก็ผ่าได้
แต่เจ้าต้องเป็นหมันแม่นบ่
ผ่า เพิ่นก็ได้เงินหั้นนะเพิ่นว่าแต่ว่า
โอ้พาเพิ่นก็ได้เงิน
แต
แม่นแต่ว่า
โอ้กันแนวมันแหล้วเนาะ
่
บ่แนะนำให้ผ่า
อันนี้ทานหมอเพิ่นเว้าบ่
ผ่า
แม่น
ผ่าก็ได้เงินไปแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้มันจะหัวข่อยได้นี่น่ะแต่หัวทานหมอเว้า
อย่างว่าท่านหมอเว้า ผ่าก็ได้เงินอะไรแล้วเนาะ
พาก็ได้เงินบ่เพิ่นว่า
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สิหักเพลงเบิดสุขูสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย โดยก็มาพบพ้อกับ ช่อง YouTube น้องตูบี้ปันสุข นี่ก็เป็นคลิปแรกนะพี่น้องที่หลังจากว่า น้องตูบี้เปลี่ยนชื่อจากเมื่อก่อนเป็นบ่าวตูบี้ Channel ก็สิเปลี่ยนมาเป็นน้องตูบี้ ปันสุขพี่น้องบ่แม่นน้องโตบี้เด้อพี่น้องน้องตู้บี้ปันสุขพี่น้องตู้ซิดเพิ่นเปลี่ยนให้พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้บ่าวตูบี้ก็ได้เดินทางมา หาสาวนุ่นเพิ่นพี่น้องสาวนุ่นที่ ตู้ซิดเพิ่นมาเปิดใจให้แหละพี่น้องแต่ว่าบ่าวตูบี้ก็หาก็ เคยมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย หาก็เคยมาครั้งแรกเลยพี่น้องบ่าวตูบี้ก็ ยังบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่นเลยพี่น้องก็หาก็เคยเห็นแต่ ในคลิปของตู้ซิดเนาะพี่น้อง โดย โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตูบี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาสาวนุ่นเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีสบายดี
สบายดีน้องนุ่น
สบายดี
สาวนุ่น
เนาะ
สาวนุ่นเนาะ
โดยสาวนุ่น
สาวนุ่นสาวนุ่น
เอิ้นสาวบ่
แม่น
เป็นสาวเต็มตัวเลยเนาะ
แม่น
อ๋อที่ตุ
ไปเอิ้นน้องน้องบ่ได้เลยเนาะ
อันนี้มันคนบ่คือหยังอันนี้อ๋อ
นางฟ้าบ่ น้องตูบี้
คิดว่านางฟ้าตกมาแต่สวรรค์
น้องตูบี้เพิ่นเห็นครั้งแรก
อ๋อโธ่ งามกว่าฮอดนั่นในคลิปเขาเห็นแต่ในคลิปเจ้า
แม่นบ่
แม่นเขาเลยจอบเบิ่งแต่ในคลิปเจ้าแม่นตัวจริงเพิ่นบ้าโธ่
ตัวจริงให้งามบ่
วิวทางหลังก็งามเนาะ
แม่นทั้งคนทั้งวิวพี่น้องบ้ามื้อนี้มากับ บรรยากาศที่แบบ
ตรงไร่ตรงงานนี่จักหน่อย
โดยป้าที่หาได้ยากเนาะตู้
แม่น
ส่วนน้อยแล้วฉันสิได้เห็น
คิ้วก็สิหยอกกันหน่อยหนึงบ่เป็นหยังเนาะ
น้อง
โดย
เพราะว่ามันแดดช่องพี่น้องเอ้ยคิ้วก็หยอก
ตอนนี้เฮาอยู่ห่มมัน กลมกระทันเนาะ
โดย
ผมก็บกบ่จัก
กระทันแม่นกุกบกมาได้ใช้เดี๋ยวนี้ โหน้องนุ่นจนหัวควัน เนาะ อ่ะบัดนี้
เขาเรื่อง
เขาเรื่องบ่หยอกแล้วหรือบ่หยอกน้องนุ่นแล้วหรือบ่
ยัง
ยังบ่ถามน้องนุ่นอยู่
ยังบ่ถามอีก
อ่ะน้องพี่น้องเอ้ย
โดย
สบายดีน้องนุ่นเนาะ
โดย
เป็นจังไดน้องนุ่นมื้อน่ะ เล่าให้ฟังแน่ไปฮอดใส่เป็นนั่นใด
เพิ่นก็เว้าว่า บ่แนะนำให้ผ่า
จ้ะ
ยังหมอยผ้าอยู่
แม่นเพราะว่า น้องก็อายุยังน้อยเพิ่นว่าหาก็23ปีเพิ่นก็เลยว่า บ่ให้ผ่า
อืมให้
อืม
เพราะว่าผ่าแม่นเพราะว่าผ่าตอนนี้แบบ
รักษาไปก่อน
ยังมีโอกาสเป็นอีกครั้งหนึ่งหั้นนะ
โอ
โอ้้
ผ้าอะไรสิเป็นอีก
แม่น
หมดคืออยากเป็นหลายเทื่อแท้เนาะอัน
มีโอกาส
ผ่าแล้วก็เป็นคือเก่า
โรคอันนี้เนาะ
ผ่าก็อยากเศร้าเลยเนาะ
แม่น
อืมแต่ว่ารักษาไปเรื่อยๆก็มีสิทธิ์หายบ่เพิ่นว่า
มีสิทธิ์แม่นกินยาไปมีสิทธิ์เซา
อืม
มีสิทธิ์เซา
เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้กินยาเอา
อืม
เจ้าว่าเอาข่อยอยากผ้าสิบ่เจ้าว่า
แม่น
เพิ่นว่าบ่ติ
เขาว่าเพิ่นก็ว่า ผ่าก็ได้
แต่มันสิเป็นอีก
แม่น แบบว่าตอนนี้ก็ยังน้อยแบบ อีก5ปี10ปีแบบ
เป็นอีก
เป็นอีกก็เลย
อืม
ยกเบิดบ่มีมดลูก
โอ้คือแบบว่า
อืม
แม่น
คือเพิ่นเป็นห่วงในการว่าถ้ามีครอบครัวไปแล้วเนาะ
แม่น
อาจสิบ่มีลูกมีบุตรประมาณนั้น
โอ้
แต่ว่าโลกอันนี้เขาเว้านะ คำว่ามีลูกเลยเศร้าเด้
แม่นบ่ตุ
ข่อยเบิ่งในหนังเป็นต่อหรือว่าเขาเฮ็ดตาบ่เนาะ
อันนี้ก็มีกรณีที่ตู้ชิดบอกว่ามีลูกแล้วเศร้านี่คือว่า คือยกมดลูกออกเบิดคือน้องนุ่นเว้า คือว่าเขามีครอบครัวแล้วมีลูกหนึ่งลูกสองก็ถือว่าเจ้ามีลูกแล้วเพิ่นก็ยกมดลูกออกเนาะแต่น้องนุ่งบัดยังบ่มีลูกมีครอบครัว
อืม
เพิ่นเลยบ่แนะนำให้พาเนาะอาจสิเป็นแบบนี้นะประมาณนี้บ่คำตู้คำว่า
แม่น เพิ่นว่ากินยามันก็ค่อยยุบลง
อืม
อืม
อีก10 ปี5 ปีก็เป็นอีกมันมีเชื่อบ่เนาะ
และคำกินยานี่ เศร้าบ่เพิ่นว่า
แม่นเซา
มันน้อยลงน้อยลงเลยก็เศร้า
แม่น
ไม่บ่ต้องปาดก็ได้
แม่น
มาสร้างว่าเทเนาะบัดนี้ท่านมองเลยบัดนี้เนาะ
เซา เซานี่คือเซาเลยบ่หรือว่ามีเป็นอีกเพิ่นว่า
เซาเลย
เซาเลยอืมแต่ก็ต้องกินยาต่อเนื่องบ่หรือว่าใด
แม่นกินยาช่วงที่เรารักษา
ๆช่วงที่เราเป็นรักษาอยู่
อืม
โอ้
ได้ยามาหลายเติบบ่เพิ่นให้ไปชุด
ได้ สี่อย่าง
สี่อย่าง ยารักษาเนาะ ภายใน
เพิ่นให้คาร่ำแนวอยู่แนวกินอยู่บ่
ค่ะ
บ่ให้กินหยังนี่
ของดอง
ของดอง
แม่น
ของดองก็บ่ให้กิน
ปลาร้า ล้างมือกิน
ผู้หญิงก็แฮ่งมักกิน
ส้มตำปลาร้า
ตำเผ็ดซ้ำบาดนี้เนาะ
<laughs>
แต่ก็
ต้องกระลำเอาเนาะ
อดเอาแหละเนาะ
อดเอา
อดเอา
แม่น
มันดีมันเศร้าก็จังกิน ทำกินคัก
เพิ่นซองเบิ่งอยู่บ่ไปเพิ่นกวดให้อยู่บ่
ปวด
มันน้อยลงบ่เพิ่นน่ะ
น้อยน้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง
อืม
น้อยเดียว
เพราะว่าอาการเจ็บยังอยู่บ่
เจ็บก็คือแบบเราธรรมดาเราก็บ่ได้เจ็บเพราะว่ายังบ่ฮอดช่วงเดือน
ช่วงเดือน
ช่วงเดือนนี้สิเจ็บผิดปกติเลย
แม่นเจ็บ
โอ้บอกพี่น้อง มันก็เจ็บกันทุกคนบ่หรือว่าเฉพาะเราเป็นโรคแบบนี้
เฉพาะ เฮาเป็น
เฉพาะเราเป็นเนาะ
แม่น
แต่ถ้าผู้สมบูรณ์ปกติก็ ช่วงเดือนก็บ่เจ็บเนาะ
เจ็บก็บ่แรง
เจ็บปกติหั้นนะ
เออ เจ็บปกติ
ปกติ
แม่นแต่ว่าเพิ่นนี่ผิดปกติแบบซี้นะ
เจ็บแบบคือแอวสิหลุด
โอ้
โอ
ยเนาะพี่น้องเนาะ
้
นอนไห้ <laughs>
พี่น้องเอ้ย
เวลาเจ็บนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยแหละเนาะ
แม่น
โอ้ได้แต่นอนกอดหมอนกอด
ก็ เหือนี่เปียกเบิด
อ๋อ
จ่องใช้แอวติ เฮ็ดหนักก็บ่ได้แบบนี้เนาะ
ย่อนักย่อหยังอะเนาะ
แม่นบ่ได้บ่ได้
ตอนน้องนุ่นสิเป็นกับน้องนุ่นว่า น้องนุ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อันห้านก่อสร้างเด้
อืม
น้องนุ่นไปย่อนักแน่เนาะ
ขายปุ๋ย
โอ
ย่อปุย้สอบปุยมึงแน่
50โลแล้วนะ
แล้วย่อได้บ่
ป๊า
อ๋อ
บ ข่อยยังย่อบ่ได้
หามเอาเนาะ
ได้ก็ยากเนาะ
ยาก ก็เลยเป็นมาเลยติ
แต่ว่า คันว่าหามก็ยังหนักอยู่สำหรับผู้หญิงแบบหามสอง
แม่นแม่น
แม่นแม่น
คนนะ หามสองคน
น้ำตุก อัน25โล25อัน ลิตรนี่ก็ยังยากเลยนะผู้หญิงนี่
เพราะว่า แต่ว่าอัน โทษโดยพี่น้องกินเหยียดขา <laughs> มึนขากันเลยเฮ็ดจากหัวกันแต่ว่าคำว่าอัน เทียบใส่ผู้หญิงตะกี้นี่เพิ่นแข็งแรงอะไรเนาะ
โดย
แม่น
หาบน้ำมึงในคาตะกี้นะ
โอ้เจ้าไปเทียบตะกี้เนาะ
แต่ว่าว่าง่ายกับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยแต่ว่าเพิ่นลึงเลยแล้วก็เลยแข็งแรงเนาะผู้หญิงคาตะกี้นะ
แม่น
โดย
กับอีกอย่างก็สิมีเป็นอยู่แต่ว่า กับบางคนนั่นแหละเนาะคือ
เป็นเล็กน้อย
แม่น
ย่านน้องนุ่นกับแบบมีเชื่ออยากเป็นแน่พอดีไปบวกกับอันช่วงน้องนุ่น
เฮ็ดงานหนัก
เฮ็ดงานอัน เฮ็ดเวียกอยู่ห้างก่อสร้างเลยก็ บวกกันเข้ากันนะเนาะ
โดย
ก็เลย
เป็นมาเลย
เป็นมาเลยบาทนี่หนักเข้ากึบเข้ากันเลย บาทนี้นี่ เพิ่นนัดอีกมื้อใดบาทนี่
เดือน 12
เดือน12
อืม
เดือน12เบิดเดือนนี้
ที่ 29 เดือน 12
ที่ 29เดือน
โอ้โธ่
โอ้ แสดงว่ายังโดนเติบอยู่ซ่ะ
แม่น
แม่น
29เดือน12เกือบฮอดเดือนหนึ่งว่าไล่ใช่ว่า
เกือบเบิดปี
เดือนหนึ่งพูนนะ
เปิดปีบ่
อืม
บ่ฮอด
เอาเกือบพูนแล้วเกือบท้ายปีพูนแล้ว
ยัง 3มื้อ
ครึ่งปีเนาะ
ยัง3มื้อ2 มื้อ
ยัง 2-3มื้อก็เข้าดาวว่าซะพี่น้องไอ้เนาะก็นับถอยหลังปีใหม่ของวันที่29เดือน12เด้
อืม โดย
ເດືອນນີ້ກໍເດືອນ 11 ອີກປະມານ 2 ເດືອນວ່າຊັ້ນຊະ ເດືອນນີ້ກໍເພິ່ງເລີ່ມເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍມາຕໍ່ໃສ່ເດືອນ 12 ເຮົາວ່າເບິດເດືອນອີກ ແລ້ວໄປເອົາຢາອີກ.
ແມ່ນ.
ຊິກິນນີ້ ຊິກິນນີ້ເພິ່ນບອກບໍ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ກິນ ເຈົ້າຖາມຢູ່ບໍ່ວ່າເຮົາ ນ້ອງນຸ່ນຕ້ອງໄດ້ກິນຢານີ້ຮອດຊ່ຳໃດ ຖາມເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ກິນໄປກໍແບບມັນຍຸບກໍຄືແບບດີ ຄືວ່າໄດ້ກິນຢາຕໍ່ໄປ ຈົນມັນບໍ່ມີ.
ຍຸບກໍໄດ້ກິນຄືເກົ່າ. ແມ່ນ. ກິນຈົນມັນບໍ່ມີເຊື້ອເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກິນຕະຫຼອດນະ ຄືຕ້ອງກິນຢາຕະຫຼອດຕູ້ເອີຍ ຟັງນ້ອງນຸ່ນເວົ້າ.
ຜ່າພັດບໍ່ໃຫ້ຜ່າເນາະ.
ແມ່ນ ຍັງຜ່າບໍ່ໄດ້.
ຜ່າອອກແລ້ວມັນຊິງອກອອກມາຄືກົກໄມ້ນີ້ບໍ່ນ້ອຍເນາະ ແບບຮາກໄມ້ບໍ່ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະມັນມີ
ຄືຜ່າຂ້າງນີ້
ຂ້າງນີ້ອີກ
ຍັງມີຕໍ່ຂ້າງນີ້ອີກ. ເພາະວ່າມັນມີສອງຂ້າງ.
ໂອ້ ມາລູກສອງຂ້າງ.
ແມ່ນ ນອກຈາກຍຸບອອກເບິດເລີຍ ກໍຄື
ຍົກຫັ້ນບໍ່ໄດ້ລູກເດ້.
ບໍ່ໄດ້ລູກ. ແມ່ນ ເປັນໝັນເລີຍ. ນີ້ແຫຼະເຫດຜົນຄືຄຸນໝໍເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ຜ່າເນາະ ເພາະວ່າອາຍຸຍັງນ້ອຍ. ຖ້າເຈົ້າ ຄືຈະບອກເມື່ອກີ້ແລ້ວວ່າມີລູກແລ້ວເຊົາ ຖ້າມີລູກໜຶ່ງລູກສອງແລ້ວກໍສາມາດ
ຍົກຖິ້ມເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ສົມມຸດວ່າເຮົາກິນຢາ ຫຼືວ່າເຮົາຍັງເປັນນີ້ ບັດວ່າເຮົາໄດ້ລູກໄດ້ຜົວນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ສົ່ງຜົນກະທົບບໍ່? ເພິ່ນເວົ້າຢູ່ບໍ່? ສົ່ງຜົນກະທົບແບບຍັງມັນຊິເຈັບບໍ່ ແບບເຮົາຖືພາຖືຫຍັງຫັ້ນນະ?
ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້
ສະຫຼຸບ
ບໍ່ໄດ້ຖາມບໍ່.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ສະຫຼຸບ ຍັງບໍ່ໄດ້ບອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ ວ່ານັ້ນກໍລອງ ນ້ອງນຸ່ນກໍລອງ
ລອງເສີບເບິ່ງ
ລອງຖາມເບິ່ງ ລອງຖາມວ່າ ຖ້າຫາກວ່າ ໂອ້ຍ ຢ່າຂວດຕູ້ຄຳ ເຈົ້າຊິໄອ ເຈົ້າກໍໄອແລ້ວ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ
ຄັນຄໍ
ວ່າຈະຫົວຕູ້ຄຳແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ເຮືອນສະບົວ ເຈົ້າຊິໄອ ເຈົ້າກໍໄອ ວ່າຢູ່
ຄັນຄໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ໄປສຳພາດສະບົວແລ້ວຊິໄຫ້ແລ້ວ ແລ້ວຊິໄຫ້ ແລ້ວກໍຊິໄຫ້ບັດ ແລ້ວປະເທດນີ້ລາວຫົວຊ້ຳລາວ.
ຄັນຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫວັດຄືກັນ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ນ້ອງນຸ່ນລອງຖາມເບິ່ງວ່າ ຖ້າສົມມຸດວ່າເຮົາໄດ້ລູກນີ້ ຊິບໍ່ສົ່ງຜົນກະທົບບໍ່? ລອງຖາມເບິ່ງເດີ.
ໂດຍ.
ລອງຖາມເບິ່ງ <laughs> ເດັກ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫົວກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າຫົວຕູ້ຄຳ ລາວຊິໄອກໍບໍ່ໄອ ຊິຈາມກໍບໍ່ຈາມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ບັດນີ້ກະຢາກຝາກໃຫ້ນ້ອງນຸ່ນຖາມ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອີຍ ຈິງຈັງໄປ ຈິງຈັງເນາະ ສຳພາດນີ້ກະ ເພິ່ນຢາກຫົວຕູ້ຄຳບັດນີ້. <laughs> ທ່ານໝໍເພິ່ນວ່າແນວໃດແດ່ນ້ອງນຸ່ນ?
ເພິ່ນກໍມີແບບບໍ່ແນະນຳໃຫ້ຜ່າ ຄັນເລີ່ມ ຄັນຜ່າກໍຜ່າໄດ້
ແຕ່ເຈົ້າຕ້ອງເປັນໝັນແມ່ນບໍ່?
ເພິ່ນກໍໄດ້ເງິນຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ຜ່າເພິ່ນກໍໄດ້ເງິນ.
ແຕ່
ໂອ້ ກໍແນວມັນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ແນະນຳໃຫ້ຜ່າ.
อันนี้ท่านหมอเพิ่นเว้าบ่
ผ่า
แม่น
ผ่าก็ได้เงินไปแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้มันอย่างหัวข่อยได้นี่น่ะอย่างหัวท่านหมอเว้า
อย่างว่าท่านมาว่า ผ่าก็ได้เงินอะไรแล้วเนาะ
ผ่าก็ได้เงินบ่เพิ่นเว้าน่ะ
แต่ว่ามันสิกำเริบคือเก่าอีก
แม่น
เข้าใจอยู่
ก็เลยบ่แนะนำ
ได้เงินเสียเงินซื่อ
แม่น
เพราะว่าบอกง่ายแปลว่าต้องแบบ มันต้องกินยาแบบดับไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ถ้าหากว่าแบบ คล้ายๆสมมติใช่ว่าคือต้นไม้แบบว่าแขวเล็กน้อยนะวันชะลกออกแล้วมันก็โป่งอีก
ตรง
แบบต้องกินแบบให้มันตายหากมันเชื่อหากมันเลย
ค่าเชื้อ มันสิขึ้นแล้วก็ค่าเนาะมันจะขึ้นยาตัวนี้ก็
แม่น
เพราะว่า
ทำลาย
แม่นเพราะว่าเพิ่นเอายาเปลี่ยน แบบเปลี่ยนฮอร์โมนนะ
โอ้เปลี่ยนฮอร์โมน
เพราะว่าเราเป็นฮอดเดือนแล้วเจ็บ
มันเจ็บ
เพิ่นก็เลยแบบ เปลี่ยนฮอร์โมนให้
โดย เปลี่ยนฮอร์โมนถ้าเปลี่ยนฮอร์โมนนี่ก็คือบ่เจ็บแม่นบ่เพิ่นว่า
มันก็สิยุบยุบลง
ยุบลง แต่ว่าไอ้เพิ่นไปกวดน่ะคือยุบลงหน่อยหนึง
อืม เพิ่นก็เลยให้ยากินต่อ
แต่หลัง ไอ้ที่เพิ่นเอายาให้กินก็ยุบลงหน่อยหนึงเจ้าก็คลำคือกันเนาะ
อืม
คลำ
ถ้าบ่คลำนี่คือสิบ่ยุบเลย
แม่น
โอ
ต้อ้งอดเอาได้ตู้แบบว่าอดกินอดเฮาอยากหยังเฮาต้องอด
แม่ สต็อปก่อนเถอะ
โอ้ย เห็น ถ้าอย่างนี้อะจ้ะ แนวใดก็ยืนยันบ่ให้ผ่าเนาะ
แม่น
บาดอย่างสั้นจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ทางอัน เลขาดร.แซมกับอัน ดุสิตได้ร่วมกันว่าก็อยากให้น้องนุ่นพาที่แหละคันพาได้มันจัง บ่ได้เจ็บ แบบว่า ยืดเยื้อยาวนานก็จังบ่ได้เที่ยวไปหาหมอนะ เพราะว่าคันมีเงินมีคำก็พอจังได้เก็บได้หยัง แต่เพิ่นก็ยังบ่ให้ผ่าเนาะ หรือว่าอาจมันอาจจะใกล้สิเศร้าหรือบ่หรือว่าใดๆเนาะ
อืม
บัดนี้นี่แม่เด้แม่ก็ได้ไปกวดบ่มื้อน่ะ
ไป
แม่ไปกวด
เพิ่นว่า เส้นประสาทหัวใจ
เส้นประสาทหัวใจ
อืม
โอ้ยเห็นแล้วออกไปอยู่นอกไหม ผู้ดีมันอยู่บ่ไว้ โดยน้องนุ่น บัดนี้แบบบัดแม่เด้แม่ก็ไปกวดบ่มื้อน่ะ
แม่นไป
บัดอาการของแม่นี่เพิ่นว่าจังใดเนี่ย
เพิ่นว่า เส้นประสาทหัวใจ
เส้นประสาทหัวใจ
แม่น
มันมีเสยเนาะน้องตุบีเนาะเส้นประสาทหัวใจ
โดยอ๋อ
แล้วหัวใจแกว่งตลอดหั้น
หัวใจพิ้วบ่หรือว่าหัวใจหยังเพิ่นเอิ้น
มันเป็นแบบใดอะนะ
เส้นประสาทหั้นน่ะ
เส้นประสาท
อ๋อเส้น
แม่นแบบ
หัวใจ
ประสาทหัวใจ
มันย่างน้อยหนึ่งนี่ก็หัวใจสั่น
อันนั้นเนาะที่ว่าเฮ็ดให้เราเมื่อยน่ะเนาะ
แม่น
โอ้แบบนั่งหน่อยหนึ่งนี่ก็เมื่อยโลดเฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งนี่เมื่อย
แม่น
อ๋อ
ย่างใกล้ๆนี่ก็เมื่อย
ไปห้องหมอหยังเพิ่นไป
อนุสิต
คลินิกบ่
แม่นคลินิก
นั่งพากันนั่งสำล้อได้ไปเนาะ
แม่น
ไปนั่งรถลงบขสเนาะรถเมล์ลงบขสแล้วก็นั่งสำล้อ
แม่น แม่น
กวด หลายอย่างอยู่บ่ กวดแม่กวดมันเลยครบเครื่องเลย
กวด แม่น
โรค <coughs> อันที่ว่าเบาหวานมันยังที่เพิ่นเว้ามากกันยังมีคือเก่าบ่
มีแต่แบบปกติ
ปกติเบิด
แม่น
แต่ว่าเมื่อยนี่ย้อนเป็นย้อนเส้นประสาทหัวใจ
แม่น
โอ้พี่น้องหากันได้ยินได้นี่ ตั้งแต่เกิดมาเนาะ
โดยเคยได้ยินแต่โรคหัวใจผิวหัวใจ
แม่น
เป็นนั่นเป็นนี่
หัวใจล้มเหลวหัวใจอ่อนแต่อันนี้หัวใจเส้นประสาทหัวใจ
แม่น เส้นประสาทหัวใจป้าหาก
ว่าเบาหวานความดันมันยังนะปกติเบิด
ปกติทุกอย่างบ่
ปกติ แม่น
เบิดหลายบ่แม่เบิดนำแม่มื้อนะ
เบิดแม่3,000
ฮะ
3,000เพิ่นกวด
อ๋อเบิด 3,000 คิดว่าเบิด 13,000 โอ้พอดีเบิดเลยเงินเอาให้
แม่น
บัดน้องนุ่นได้เบิดเท่าไรมื้อน่ะ
เบิด4,000เพราะว่าเพิ่นต้อง เอกซเรย์เบิด
ภายในทั้งอ๋อ
น้องนุ่นเบิด 4,000 บัดแม่ รวมทั้งยาบ่หรือค่ากวดได้ซื้อ
รวม
รวมเบิดเลย เพิ่นว่าเป็นหยังหายแห้งบ่สำหรับแม่
เพิ่นมีแต่ว่า นอนบ่หลับอิหยังเพิ่นก็เอาจัดยา วันที่20ที่20นี่แหละก็ได้ไปหาเพิ่นใหม่
สำหรับแม่นะวันที่20เดือนนี้ ไปต่อยาบ่เรือนได้
ไปให้เพิ่นกวดอีก
อาการแม่นี่น่าเป็นห่วงบ่เพิ่นว่าครึ่งขั้นรุนแรงบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเพราะว่า เฒ่า ผู้เฒ่าเป็นแม่นมันยากยาก
หมอเพิ่นเว้าน่ะบ่ โอ้ แต่ว่าเพิ่นบอกอยู่ว่ายังรักษาได้อยู่ยังทันอยู่
ได้
เนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเป็นเนาะเมื่อยมันลดอยาก <coughs> อันนั้นเราได้พี่น้อยเนาะบ่คือเด็กน้อยเป็นเนาะ พอวันที่20ไปอีก น้องนุ่นอีกเนาะสิได้พาไป
แม่น
เบิดน้องนุ่น เท่าไหร่ก็เบิดน้ำน้องนุ่น จากพันก็
สี่
4เบิดน้ำแม่3เป็น7 บาท เบิดบัดเบิดน้ำอัน เบิดน้ำหลานได้เท่าไหร่
หลานบ่ได้เสีย เพราะว่า มีแต่ขึ้นติดตาม
คือว่าน้องวันใหม่ก็ไปน้ำเนาะ
ตาม
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามอันแล้วก็ให้กำลังใจน้องนุ่นแน่เนาะ ก็เรื่อง ความฮักเนาะแล้วก็เรื่อง สุขภาพนี่แหละเนาะสำคัญพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เป็นห่วงน้องนุ่นอยากให้น้องนุ่นนี่ หายดีไวๆเนาะ เพิ่งเบิ่งความผันรถ ล่มกันไว้ สิว่าสิเปิดห้านเปิดหยังเนาะ
แม่น
ได้เงินช่วงหนึ่งอันมีผู้ใหญ่ซอยสนับสนุนมาตลอด ว่าบ่ได้ไปอัน เรียนต่อ แต่ว่าสิเปิดห้านเปิดหยังเนาะแต่ก็บ่ได้เปิดซ้ำ
อื
<laughs> เพราะว่ามีอันแบบว่า
ม
โรคร้ายตัวนี้เลยเนาะ
เนาะ
ตะกี้เจ็บมากอ่ะ ก็บ่ได้คิดชวดเลยเนาะว่าเป็นอันนี้น้องนุ่นบ่
แม่น
เจ็บนี่แต่เฮียนเลย
แม่น
โอ้บัดนี้
แต่เรียน
เรามันเจ็บแห้งเราไปกวดลงเบิ่ง
แม่น
คำว่าปล่อยไว้โดนจักสิเป็นอะไรเนาะบ่ไปกวด
บ่อยโดนก็แตก
แตกแบบใส่ติ่งนี่บ่
แม่นแตกแล้วก็ยกมดลูกออกไปเลยแตก
โอ้แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าเสียชีวิตบ่
คันมันแตกนี่เป็นมะเร็ง
โอ้มะเร็งมดลูก
แม่นเป็นมะเร็ง
อันตรายเนาะอันตรายได้บัดนี้คั
ปัวบ่ทันก็ตาย
น เป็นมะเร็งนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขั้นแรกขั้นสองขั้นสามเนาะ
อืม
แต่ปัวบ่ทันนี่คือเสียชีวิตได้พี่น้องเอ้ยมะเร็งนี่เนาะ คำว่าแตกแต่ว่ายกออกยกมดลูกแล้วออกเนาะ
อืม
แตกว่าเป็นแต่ย่านแท้อันนี้เนาะ มีแตกอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากินค่อยกินยาเข้าไปมันเหี่ยวอะไรมัน หักอยากให้หักมันตายนะพังเบิ่งนี่เนาะ
แม่น
พอปาดกะปาดเบิ่งนี่เบิ่งนี่ยังมาเป็นคือเก่าอีก
อืม แล้วมันป่งบ่ตุ
อาชีมันป่งเนาะมันมีเชื้อมันเนาะ
แม่นเชื่อ
อืม
เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงน้องนุ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าบ่ได้มาหาน้องนุ่นเพราะว่าเขามีเวียกหลายพี่น้อง
แม่น
ว่าอยากมาหาตั้งแต่มือที่ว่าหลังจากเพิ่นไปมุกแล้วมือต่อมาว่าสิมาอันหาเพราะว่าหมอน้องนุ่นให้หมอจด
เนาะ
ก็อาการอยู่บ่จดในเจียในอย่างจดอยู่บ่
ອັນຈົດໃສ່ແຕ່ເຈ້ຍທີ່ເພິ່ນອັນຕາຊາວ.
ເຈ້ຍໃບກວດນະ. ຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ນັ່ງແຈ້ງເລື່ອງນ້ອງນຸ່ນໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຟັງໄດ້ຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດວ່າຊິມາຖ່າຍເບິ່ງນ້ອງນຸ່ນກ່ຽວເຂົ້າຊັ້ນດອກເນາະ ກະຮູ້ຢູ່ຄືຊິກ່ຽວບໍ່ໄດ້ດອກ. ຕົວນັ້ນແຮງເປັນໜັກອີກ ໄປກ່ຽວເຂົ້າ ແຮງກົ້ມເງີຍກົ້ມເງີຍຊ່ຳໃດກ່ຽວເຂົ້າ
ແຮງເມື່ອຍແລ້ວເນາະຕູ້
ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕາກແດດອີກບາດນີ້.
ແມ່ນ ຫາກຄົນປົກກະຕິຄືພວກເຮົາໄປກ່ຽວນີ້ກໍຍັງ
ຍັງເມື່ອຍພໍແຮງແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຄືຊັ້ນຊິ ຄືເພິ່ນສາວນຸ່ນເພິ່ນບໍ່ສະບາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນກໍແຮງຊິແຄມໄປເຮັດແນວນັ້ນ ມັນແຮງຊິຢ້ານເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ມາ ມັນຊິຍາກນະ.
ແມ່ນຄວາມນ້ອງຕູບີເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາຕ້ອງອັນພັກຜ່ອນຫຼາຍ
ໆ ຜ່ອນຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ຄັນອັນໃດທີ່ເຮົາບໍ່ຄວນເຮັດ ເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ຕ້ອງຝືນ ມີແຕ່
ແມ່ນເນາະ
ປະໃຫ້ຜູ້ເພິ່ນທີ່ເຮັດໄດ້ ເຮົາກໍເຮັດໄດ້ສ່ຳທີ່ເຮົາເຮັດຫັ້ນນະ.
ຄືເຫັນຫຼາຍໆຄົນກ່ຽວທາງຫຼັງບຶ້ນໆ ຈ້າງເອົາບໍ່?
ແມ່ນ ຈ້າງ.
ມື້ເທົ່າໃດຫັ້ນນະ ຈ້າງເພິ່ນ?
ມື້ລະແສນ.
ໂອ້
ກໍພໍຈ້າງຢູ່ເນາະ. ໂດຍ ກິນຢູ່ນຳເຮົາ.
ແມ່ນ.
ກໍຈ້າງໂລດເນາະ ກໍຄືທີ່ແມ່ນເງິນທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ຈາກ
ເລີຍ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕູบี้ ນ້ອງຕູบี้ຖ່າຍເມື່ອກີ້ນີ້ກະ ຄວາມຈັກໂທລະສັບມັນເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າກ້ອງມັນແບບວ່າເຮົາຖ່າຍວິດີໂອແລ້ວມັນຢຸດເອງພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຕູบี้ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກມັນເປັນຫຍັງ ມັນຂຽນໃສ່ວ່າຄວາມຈຳເຕັມອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ່າວຕູบี้ນີ້ກໍລຶບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງຕູบี้ກໍຍັງຊິບໍ່ຊິນກັບຄຳເວົ້າຄຳຈາເດີພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ. ບາງເທື່ອກໍອາດຊິຫຼົງເວົ້າວ່າບ່າວຕູบี้ ບາງເທື່ອກໍຊິຫຼົງນ້ອງຕູบี้ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຊິນປາກ. ໂດຍ ບາງທີນ້ອງຕູบี้ກໍຊິເຜີເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ຕໍ່ກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືວ່າບາງເທື່ອນ້ອງຕູบี้ກຳລັງຖ່າຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ໂທລະສັບມັນຢຸດເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ວິດີໂອຫັ້ນນະ ກຳລັງຖ່າຍຢູ່ດີເພິ່ນຢຸດເອງ ນ້ອງຕູบี้ກໍຈົນງົງພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ມັນຄືຢຸດວະ ໄປລຶບວິດີໂອກໍລຶບຈົນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນບໍ່ມີວິດີໂອຊິລຶບກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ໄປຖັງຂະຫຍອກຖັງຂະຫຍະກໍລຶບຈົນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຶບຈົນເບິດ ວ່າງ່າຍໆກໍຍັງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍວ່າໄດ້ຕອນຊ່ວງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍສາວນຸ່ນເພິ່ນຈົບຊ້ຳ ຈະວ່າບໍ່ໄດ້ລ່ຳບໍ່ໄດ້ລາເພິ່ນຊ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ພາບມັນບໍ່ສວຍບໍ່ງາມ ກະອັນໃດທີ່ບໍ່ເໝາະສົມກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຖ້າບ່າວຕູบี้ວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕູบี้ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຮັບຊົມຄລິບບ່າວຕູบี้ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕູบี้ກະຊິລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກັບພ້ອມໆກັນ ພ້ອມກັນກັບບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະພີ່ນ້ອງ ວິວຫຼັກຮ້ອຍ ອໍ ຫາຍາກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໃຜທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍບໍ່ໄດ້ ຄົນທີ່ເຄີຍຢູ່ບ້ານເຮົາເລີຍ ໄປຢູ່ຕ່າງປະເທດນີ້ຊິຄິດຮອດບ້ານເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ຽວເຂົ້າ ຈັກໜ້ອຍແດດອ່ອນໆນີ້ກໍຂົນເຂົ້າແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົານ້ອງນຸ່ນນີ້. ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕູ້ບີກໍຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.